ใครทำร้ายเรา วันนี้นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ดีหรือสถานการณ์ไม่ดีนะหลายคนต่อให้มีเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ชีวิตที่มีเงินมีทองแต่คุณก็รู้สึกว่ามัน มันไม่มีอะไรดีเลยอะชีวิตนะคะ ใครทำร้ายคุณ วันนี้นะคะเหมือนเพลงเพลงหนึ่งครูชอบมากเลยนะคะว่าไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ความคิดอารมณ์ความรู้สึกเรากำหนดอนาคตเราเรียบร้อยแล้วค่ะต่อให้มีใครทำดีแค่ไหนเราก็รู้สึกไม่พึงพอใจอยู่ดีถ้าเราอิ่มไม่เป็น เรารู้สึกทุกข์ทรมานใจทุกครั้งที่เรามีความคาดหวังเราก็รู้สึกเสียใจนอย เหนื่อยใจภาวะนั้นมันก็เกิดขึ้นกับเราค่ะ เราก็ทุกข์เราก็เสียใจเราก็ไม่สบายเราก็ไม่อยากจะทำอะไรเราทำร้ายตัวเอง แต่เรามักจะไม่รู้หรอกว่าเราสามารถดึงเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆมาทำร้ายตัวเองเราก็มักจะโทษว่าคนอื่นเขาทำร้ายเราโทษคนนั้นโทษคนนี้พ่อแม่ไม่เข้าใจเกิดมารวยเกินไปเกิดมาจนเกินไป มีแฟนกับแฟนดีแต่ว่าไม่เป็นช้างเท้าหน้าไม่มีความพอใจอะไรเลยสักอย่างหนึ่งในชีวิตค่ะจุดอิ่ม อยู่ตรงไหนคะ วันนี้ คุณทุกข์ทรมานเพราะคุณทำร้ายตัวเองมากี่ครั้งแล้วเพราะ คุณไม่เข้าใจธรรมชาติที่เราจะ อยู่อย่างมีความสุขวันนี้ครูเองนะคะมาเปลี่ยนชีวิตเมื่อครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเมื่อก่อนครูเป็นคนที่มักจะไม่พอใจอะไรเลยกับชีวิตเลยนะคะตั้งแต่เกิดมาทำไมฉันต้องเกิดมาจนทำไมฉันต้องจบแค่ม หก ทำไมฉันต้องมีแฟนเป็นแบบนี้ทำไมฉันต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เราทำร้ายตัวเองล้วนๆเลยค่ะหากเราตีค่ามันใหม่ให้สถานการณ์มันใหม่ว่าต้องขอบคุณบทเรียนเก่าๆที่เราเกิดมาจนค่ะความจนมันทำให้เรามีชีวิต ที่สู้มันมี มันทำให้เราเกิดแรงพลังมันทำให้เราเกิดกำลังใจมันทำให้เราเกิดการเรียนรู้ที่มากกว่าคนอื่นเมื่อเราตีความหมายใหม่ค่ะกำลังใจเราเกิดพลังใจเรามีค่ะเราไม่ได้ทำร้ายตัวเองค่ะ วันนี้ตื่นเถิดหนาพี่น้องชาวไทยนะคะหลายคนนะคะมักจะทำร้ายตัวเองจนลามไปถึงการทำร้ายคนอื่นค่ะยอม ที่จะไม่มีครอบครัวต่อเพราะฉันรู้สึกฉันทนเธอไม่ได้ กลับกันค่ะเราไม่ได้รู้สึกอิ่มเต็มเท่านี้เรารู้สึกอิ่มเต็มและรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่เรามีค่ะคุณทำอะไรยังไงมันก็มีความสุขค่ะไม่ปวดหัวไม่ปวดตัวไม่ปวดจิตไม่ปวดใจค่ะไม่ปวดสมองในการที่ไปคาดหวังอะไรจากใครแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเราเลือกที่จะลงมือทำเลือกที่จะให้ความหมายมันด้านดีค่ะ ความหมายด้านลบ แม้แต่มดเดินเราก็ลบได้ค่ะ ความหมายด้านบวกต่อให้มดเดินเราก็บวกได้ค่ะดังนั้นทำไมจึงนำพาตัวเองเข้าสู่ด้านลบเล่า จงลุกขึ้นมาเถอะค่ะสร้างพลังบวกให้กับตัวเรานะคะผ่านความเชื่อที่ว่าเราเองสามารถทำความดีและสร้างความสุขและกำหนดอนาคตใหม่ได้ด้วยตัวเราเองเชื่อครูนะคะครูเปลี่ยนชีวิตจากการเปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะจากคนที่ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะไม่มีเงินเลยนะคะในการเริ่มต้นธุรกิจครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎระดับโลกเลยสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอครูคลิปนี้หนูสามารถไป search Google นะคะคำว่า นิวรอนนะคะแล้วก็ภาพยนตร์ The Secret เป็นกฎระดับโลกเลยซึ่งครูเอามาสอนแล้วลูกศิษย์ครูนับหมื่นๆนับแสนๆคนเปลี่ยนชีวิตค่ะดังนั้นเพิ่งมาเจอครูวันนี้ไปขอคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะดูเพื่อเปลี่ยนความคิดในหัวเรานะคะผลลัพธ์เราเปลี่ยนค่ะเมื่อเรามีความสุขมากขึ้นความสุขนี้มันไม่ได้เผื่อแผ่มาแค่ตัวเราค่ะแต่มันเผื่อแผ่ไปถึงครอบครัวเราและผู้คนที่อยู่รอบข้างเราก็ล้วนมีความสุขค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะสุขได้ต้องสุขใจก่อนและความสุขนั้นจะแผ่อิทธิพลไปสู่ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์มากมายค่ะมาร่วมเป็นแสงสว่างด้วยกันนะคะกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ